แม่แม็กรุ่นไหนกัน ครับแล้วก็รถที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับบอกเลยว่าเขาไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นรถรุ่นเดียวนะครับที่มีในปี 2024 นะ 20 21 22 23 เขาก็ไม่มีเขาก็ไม่มาแต่เขามาปรากฏตรงปี 2024 นั่นเองหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยมันก็น่าจะเป็นเจ้าตัวเกรด LDA ถูกไหมถึงว่าแกจะเปิดผ้าม่านตอนแรกแล้วเห็นล้อแต่ฉันดูเนี่ยล้อมันก็เป็นตัว LDA ถูกต้องครับมันเป็น LDA แต่ว่าตัวนี้นะครับมันเป็น LDA เกียร์อัตโนมัติในตัวเตี้ยซึ่งมันยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับราคาของมันนี่จดไว้แล้ว 753,000 บาทนั่นเอง สำหรับเจ้าตัวเกรด LDA เตี้ยแคบคันนี้นะครับเขาก็มาพร้อมกับเส้นฝากระโปรงใหม่นะครับเขาก็จะมีเส้นทั้งหมดอยู่ 4 เส้น 1 2 3 4 ซึ่งไม่ได้ส่งผลในเรื่องของความสวยงามเท่านั้นนะครับยังส่งผลในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยเพราะว่าเขาจะมีการปรับระเบียบทิศทางลมเมื่อปะทะฝากระโปรงให้เป็นระเบียบผ่านกระจกด้านหน้าออกไปด้านหลังนั่นเองไฟหน้านะครับโฉบเฉี่ยวเร้าใจนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟ daylight แบบ multifunction ซึ่งเป็นทั้งไฟตัดหมอกไม่ใช่ไฟตัดหมอกโทษทีเป็นทั้งไฟเลี้ยวนะครับไฟหรี่แล้วก็ไฟส่องสว่างในตัวเดียวกันเลยนี่ ชับแบบนี้เหมือนรถยุโรปเลยนะครับหลายๆท่านจะบอกว่าโอ้น่าจะให้ไฟอย่างงู้นอย่างนี้มาแต่อย่างเงี้ยสวยแล้วนะครับไฟตัวนี้นะครับก็ไฟส่องสว่างก็จะเป็นแบบ LED นั่นเองไฟตัดหมอกนะครับก็ ให้มาด้วยจะเป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนส่วนการออกแบบเบ้าไฟตัดหมอกก็จะเหมือนรุ่นพี่เขาในตัวยกสูงนะครับมีการปล่อยให้อากาศไหลผ่านไประบายความร้อนเจ้าตัวดิสเบรกที่อยู่ด้านหลังส่วนเจ้าตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าที่ออกแบบดีไซน์มาใหม่ในปี 2024 เช่นเดียวกันสี two-tone นะครับด้านบนเป็นสีบรอนซ์เงินด้านข้างก็จะเป็นสีเทานั่นเองเขี้ยวถูกลบ เขาเรียกว่าถูกทำให้จางลงนะครับเหลือแต่ร่องรอยของเขี้ยวของเขาก็ดูเก๋ดีนะมันดูทันสมัยดีจริงๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ต่ายชอบนะครับตัวสูงเนี่ยเขาจะเป็นตะแกรงรังผึ้งใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยลักษณะมันจะเหมือนเป็นธนูเล็กๆๆๆๆนะครับโอ้มันดูเท่ดีจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัวตะแกรงด้านหน้าลมนะครับยังสามารถผ่านเข้าไประบายความร้อนให้กับเจ้าตัวอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็ตัวหม้อน้ำได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันตามแบบฉบับของตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันเขาก็มีมาให้แน่นอนสมกับราคา 753,000 บาทแน่ๆนะครับไม่ต้องห่วงโอ้เป็นแคปแต่ระบบความปลอดภัยได้ครบนะมีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวด้วย ส่วนตัวล้อแม็กซ์นะครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเป็นล้อแม็กซ์ที่คงความสวยงามจากปี 2023 สู่ปี 2024 ส่วนยางนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ เบอร์ยางก็ 215 70 16 นั่นเอง แม็กสีบรอนซ์เงินนะ แล้วก็กันสะเทือนรุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อมกับเจ้าตัวอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สแล้วก็มีเหล็กกันโคลงถึงมันจะเป็นตัวเตี้ยนะครับ แต่ว่าฐานล้อมันทั้งกว้างและก็ยาว จึงทำให้มันยึดเกาะถนน แล้วก็มีความทรงตัวเป็นเยี่ยมมากๆเลย มาพร้อมกับเชสซีที่มีขนาดใหญ่ รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีเยี่ยมแข็งแรงทนทานนะครับ เพิ่มผลกำไรให้กับผู้ใช้อย่างแน่นอน มาพร้อมกับเจ้าตัวไฟเลี้ยวด้านข้างที่เป็นแบบ LED เสาอากาศนะครับ รุ่นพี่ที่เป็นเกรด M ใช้แบบไหนเขาก็ใช้แบบนั้น นี่ซื้อในราคาตัวรองท็อปแต่ว่าได้อุปกรณ์ของตัวท็อปไม่ธรรมดาเลยจริงๆ มือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้เขาก็เป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือเจ้าตัวสีขาวไซบีเรียน เวลาที่เราขนของนะครับ ขนข้าวขนของขนอุปกรณ์ขนอะไรไปขายเนี่ย ที่ต้องการเพิ่มผลกำไรต่อเที่ยวนะครับ การที่เราขนเยอะๆขนบ่อยๆมันจะทำให้ต้นทุนสูง แต่ว่าเจ้ากระบะของมันเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะครับ มันจึงทำให้ขนได้ต่อเที่ยวคือลดจำนวนเที่ยวลงพูดง่ายๆนะครับ มันจึงทำให้เราใช้น้ำมันน้อยลง งงไหม <laughs> ไม่งงเนาะ ขน2เที่ยวก็ใช้น้ำมันน้อยกว่าขน3เที่ยวแล้วกันอะสรุปให้นะครับ ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับเจ้าตัวไล่ฟ้ากระจกด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ยังมีมาให้ล้อแม็กซ์นะครับก็จะเหมือนกันนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ส่วนการวางตำแหน่งของแหนบของเพลาเนี่ยเรามาดูกันนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับเขาจะให้แหนบมาทั้งหมดอยู่ 5 แผ่นนะครับ ก็ด้านล่างจะเป็นแหนบบรรทุกด้านบนก็จะเป็น แหนบที่ให้ความอ่อนตัวมากนะครับ เวลาที่เราขับรถเปล่าๆไม่ต้องบรรทุกนั่นเองยางอะไหล่ก็จะเป็นกระทะ 16 นิ้วนะครับนี่การวางตำแหน่ง อันนี้จะเป็นช่วงล่างของเขานะครับ เราสังเกตดูฐานล้อจากซ้ายไปขวาจากหน้ามาหลังเนี่ยถือว่ากว้างและก็ยาวมากๆ ไม่แปลกใจที่ D-Max ของเราจะเกาะถนนมากๆเลย ถ้าเป็นผู้รักษาประตูก็ต้องเหนียวต้องหนึบนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟท้ายเหมือนรุ่นพี่ๆเขาเช่นเดียวกันนะครับ จะเปลี่ยนจาก 2 ชั้นเป็น 3 ชั้น ถือว่าชนะขาดมากๆเลยในเรื่องของชั้นไฟท้ายนะครับของปี 24 เนี่ยชนะปี 23 แบบขาดลอยเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราเห็นไฟท้ายเขาชัดเจนเนาะ กันชนท้ายนะครับแน่นอนแหละตัวเกรด LDA นะครับเขาได้รับการยอมรับนะครับจากบรรดาสาวกว่า มันออกแบบมาสวยจริงๆ มันจะถอดก็ได้หรือมันจะใส่ก็ดีนะครับมาพร้อมกับฝาท้ายใหม่ที่มีนูนมีเส้นมีสายนะครับมันจึงตอบรับเข้ากับตัวถังของเจ้าตัว D-Max ปี 2024 ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว กล้องมองหลังก็ยังคงมีมาให้นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยไฟท้ายของเขาอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในห้องโดยสารว่า คันนี้นะครับมันเป็นตัวแคปมันจะได้รับการออกแบบแบบมิอุระดีไซน์หรือไม่ไปดูกัน ครับและตอนนี้นะครับเราก็เปิดประตูทั้งประตูด้านหน้าประตูด้านหลังนะครับหรือว่าเจ้าตัวบานแคทของเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด LDA เกียร์อัตโนมัติปี 2024 ราคา 753,000 บาท ขาวไซบีเรียนคันนี้นะครับตามสไตล์ของ Isuzu แหละไม่ว่าปีไหนบานแคปต้องใหญ่แล้วก็เปิดได้กว้างแถมยังมีจุดยึดมากถึง 2 จุดนะครับเพิ่มความแข็งแรงทนทาน ส่วนพื้นที่บริเวณใช้สอยบริเวณ Space Cab ของเขานะครับก็แบบออกแบบให้มีความกว้างนะครับขึ้นลงได้สะดวกใช้สอยพื้นที่ได้ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวมีบุนุ่มด้านหลังมาให้ในกรณีที่เราอาจจะนั่งโดยสารนะครับหรือต้องวางของที่ต้องการทนุถนอมมีลูกค้านะครับถามมาว่าตัวบุนุ่มหลังคานะครับเป็นสีเทาทุกรุ่นไหมเอาละ1รุ่นแล้วนะครับที่เป็นสีเทานะครับสีที่เป็นสีเทาแบบนี้นะครับเพราะว่ารุ่นอื่นที่เราถ่ายไปมันจะเป็นสีดำลูกค้าถามว่าเป็นสีดำทุกรุ่นไหมขอโทษทีเมื่อกี้อาจจะผิดนะครับ ตัวนี้รุ่นหนึ่งแหละที่เป็นสีเทานะครับแล้วก็มีลำโพง surround sound ข้างบนด้วย LDA นะครับจะมีลำโพงทั้งหมด 6 ตัวยังไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดแผนด้านข้างประตูนะครับก็ยังคงเอกลักษณ์ความเข้มมาจากปี 2023 นะครับก็เป็นสีดำแล้วก็บุนุ่มมาให้ที่ใส่ขวดน้ำก็มีมาให้เช่นเดียวกันลำโพงขนาดใหญ่ด้านข้างประตูนะครับตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำเงาแล้วก็พอเราตัดมาถึงบริเวณ คอนโซลด้านหน้านะครับการออกแบบดีไซน์ก็ถือว่าแตกต่างไปจาก 2023 ค่อนข้างจะพอสมควรเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวแถบบริเวณช่องแอร์นะครับที่ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามิอุระดีไซน์เขาออกแบบมาดีจริงๆกุญแจเป็นกุญแจรีโมทสะดวกสบายมากๆเวลาที่เราต้องเปิดรถนะครับเปิดประตูปิดประตูก็ใช้รีโมทล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้นั่นเองตัวพวงมาลัยนะครับก็มีการดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับบริเวณตรงที่กดแตรนะครับเขาก็จะมีแผงเล็กๆคล้ายๆรังผึ้งนะครับอันนี้เวลาเราลูบมันก็สะดุดมือดีนะครับเวลาคันก็ถูเล่นอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ไม่ใช่นะครับปรับองศาของพวงมาลัยนะครับขึ้นก็ได้ลงก็ได้หุบเข้าหุบออกมีมัลติฟังก์ชันให้ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาตรวัดนะครับก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานหน้าจอ MID ขนาดไม่ใช่ MID เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วมาตรฐานนะครับแล้วก็เขาได้ในตัวของมาตรวัดรูปแบบทรงใหม่นั่นเองนะครับการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับแต่ว่าข้อมูลการขับขี่ยังอยู่ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนเช่นเดิมบริเวณคอนโซลออกแบบให้มีมิติมีความล้ำสมัยมาพร้อมกับหน้าจอกลางนะครับที่มีขนาดใหญ่มากถึง 8 นิ้วแล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนควบคุมระบบเครื่องเสียงได้นะครับจากตัว หน้าจอเวลาเราต้องการใช้ใช่ไหมเนี่ยกดปุ่มโฮม อ่ะยังไงเนาะ มันจะโชว์หน้านี้เลยเหรอ ไหนๆก็ไหนๆองศา มันเป็นทัชสกรีน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองใช้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ตัวเพิ่มเสียงลดเสียงก็เป็นฝั่งนี้ตัวนี้ก็ปิดเราสามารถปิดได้
ประกัน
นี่ปิดเสียง แต่เพิ่มเสียงลดเสียงทำไมอยู่ฝั่งนี้สั่งงานด้วยเสียง จากพวงมาลัยก็มีให้อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวขอไปเล่นดูให้มันชัวร์ๆก่อนแต่ว่ามันเป็นหน้าจอ8นิ้วความละเอียดสูงแล้วกันนะครับแอร์ก็พูดตรงๆเลยนะครับสวยงามหรูหราเหมือนเดิมตัวกระปุกเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติก็มีความหรูหราใช้งานง่ายเหมือนเดิมมีโหมดอิเล็กทรอนิกส์มาให้นะครับนี่แล้วก็ที่หายไปอันนี้บอกตามตรงเลยแล้วกันนะครับ USB-C ไม่มีมาในรุ่นนี้แต่มี power outlet มาแทนนะครับก็ใส่หัวชาร์จกันไปเนาะหัวชาร์จ15วัตต์20วัตต์ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกซื้อก็มี100 200 300 400นะครับก็เลือกกันเอาเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมได้รับการดีไซน์ลวดลายของเบาะมาใหม่นะครับอันนี้ก็โอ้โหเหมือนรถเก๋งกันเลยทีเดียวนี่ดูสวยงามมากๆนะครับนุ่มน่านั่งน่าสัมผัสนี่ เบาะของเขานะครับแล้วก็รูปทรงของเบาะก็ยังคงความสปอร์ตนะครับเพราะว่าจะมีเจ้าตัวปีกด้านข้างตัวนี้นะครับช่วยโอบกระชับสรีระของเราเวลาที่เรานั่งรถก็รู้สึกสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเครื่องยนต์แน่นอนนะครับทรงพลังนะครับแล้วก็มีความเสถียรสุดแล้วในเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรคันเครื่องนี้ <laughs> รับประกันนะครับตอนนี้ก็ 100,000 กิโลเมตร 3 ปียาวๆไปบางท่านบอกว่าเฮ้ยเครื่องเล็กกลัวจะไม่รับประกันรับประกันสินะครับเหมือนเครื่องใหญ่เลยอ่ะโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาถ่ายรุ่นอื่นกันบ๊ายบาย